โอ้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  ลุกมาผัดจากมิ่งจากหมั่ง สบายดีกันตอนเช้าๆพี่น้อง ก้อย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เห็ดปกกระบอกเนาะอยากเด้ อยากไปหาหน่อไม้ก็ไปบ่ได้เลยนี่ อิหยังสู เป็ดออกอีกแล้ว ได้จักโต
มันบอกเขาแล้ว มันพัดออกจากไข่มันบอกไปเทขวดจากไข่
ฝนสิมาอีกบ่วะ บรรยากาศเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อ ภาพเดิมๆแต่เป็นคลิปใหม่ซื่อๆ
สิบเท่านั้นสิบเอ็ดโตเลย นั่งอยู่ มุกหมกเป็ด
มันออกตรงนี้แหละแล้ว
นี่เป็ดเก็บไข่อ่ะ
กด
ใช่เลย
นะ
ขาวๆนี่บ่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 
อ่า อ่า
มันมาแต่ไส
เป็ดเก็บไข่สี่หก
หก
ตัว
หกโตหกหน่วย
ก็มันสิได้หมด
เองไปซื้ออาหารเขาได้เลย
เอาไข่มาเบาะนะ
เอาไข่มันมาเองก็มาหยัดแดกลงหันได้หกหน่วย มันสิได้ของเองหรือบ่
เป็ดหมุนยันแม่นหมดอยู่มันบ่ได้มีแนวเป็ดหมุนเด้
พวกหมูให้กูต้มอึ่งให้โอ้ยกูละอุกเลย
น่ะโอ้ยข่อยบ่ได้เป็น
ยันตัวนี้บ่จัก คือเป็นหม่นบ่จัก
เป็ดหมุนนี่แหละเหลืองๆนี่แหละ
เหลืองๆบ่จักเฮ้ย
อืมเออนี่แหละ
เออมันมักเป็นแบบนี้แล้วเป็ดอันนั้นน่ะ
อืม
อืม
ใหญ่มามันก็ขาว
อืม
อืม
ยันแม่นเนี่ยจ้ะ
หมด
มันอยากได้ มันห้องปาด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 
มันกินหลาย
เอ็งงามเฮ้ย งามเป็ดแล้วนะ มันใหญ่มันเห็ดอุรวย
เป็ดแม่อีปุ้ยนะ
เออ นี่ไข่มันเราอะไปบ่เอาโลดเราอะ มันสิได้อีกสิได้เราอะไปยังมันสิบ่ได้เรา
สิบเอ็ดตัวบ่
สิบเอ็ด บ่ทันได้มั่งหันชาม
คือว่าเจ็ดคือว่า
เอาสิบเอ็ดตัวมาก่อนเด้สิ
เป็ดอันเก็บไข่บ่ได้สีอันนั้นน่ะ
ยังว่ายันแม่นอยู่เด้นี่
ยันแม่นเลยสองสี่หาโตเด็ก
อืมบ่แม่นสีดำนะแม่นบ่ได้หั่นน่ะ
อืมยันแม่นเลย งามเด้ งอมันจังมักใหญ่เฮ้ย
อืมซุมนี้มันใหญ่เบิดแล้วนี่
ว่าแล้ว
โอ้เขาเอาเสิร์ชมาให้มาหน้าเบิดละ
กินหลาย บ่ได้อิ่มเอ้ย
กินหลายเป็ดอันนี้นะมันกินหลาย มื้อนี้เขาเตรียมสิไปปลูกมันพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หนึ่งข้าวบ่ได้พี่น้อง เหม็นกลิ่นข้าวก็เลยบ่ได้ลุกมาอันเฮ็ดเฮ็ด ปล่อย ปล่อยให้ยายก่อน อื้อ มันขึ้นอายด้วยนี่ หูโลด เขาตัดว่านี่นั่น แบตพัดเบิดบ่ได้ลุกมาถ่ายคลิปเขาอัน เอาจากสติงตัดเอา สาวสอบ อืม ได้กินข้าวก็สิเป็นลม ช่วงนี้มันตายก็ต้องได้จุดถิ่ม เมื่อวานนี่ก็ฮุบเครื่องมาว่าสิซัก พอฮุบเครื่องแล้วมาฮอดรถ เจ้าของก็ขาสั่นหยอกๆ แล้วก็เลยหย่าซะ ภาพบรรยากาศรอบๆพี่น้อง ได้กินข้าวเมื่อกี้นี่ หวนมาน้อยหนึ่ง เฮ็ดบ่ได้ก็เลยบ่ลุกมาเฮ็ดพี่น้อง ถ้าเฮ็ดได้พอละ เวลาอันกินมันนี่ คิ้ว บัดมันเย็นแล้วก็ บ่ได้คิ้วหักกินกับฟืนกิน กินแล้วแล้วก็ขมปากเขา ตุ้ยๆ ขมเขาลีอลอ ให้ตาจอยเฮ็ดประตูใหม่ตันงัว เราให้ขุดเข้ามาแล้วก็อัดมันยาก เสือกับบ่นุ่ง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เห็ดของงัวอยู่นี่อีกจะหน่อย งัวน้อยขึ้นมาบ่ตัวบ่ได้ผูกเสือกมันนะ เพิ่งมันได้ได้เห็ดเพืองสิออกเนาะ คิดอยากเบิดเห็นเขาเฮ็ดกินนะ หากินได้แต่ของกินเขาผัดกินบ่ได้ ลิ้นแผบแล้วหาเนาะ ลิ้นแผบแล้วหาเนาะ เขาตำเห็ดนางผาป่นน่ะก็ยากยากหักได้ กินก็บ่ได้คิดอยากป่นเห็ดเพือง เขาคุยคักๆโอ้ยอยากกินได้เด้ เพิ่งดูหมดยังไฟแตกนะ เออเอาขึ้นมาแล้วก็ ขุดขึ้นมาแล้วก็ตอกให้แน่มันอัน ยากไล่งัวนะ ไล่ป่องเดียวทั้งนั้นมันไข่ได้ เพื่อสิฮอดสามสี่เดือนโอ้ย เพื่อสิเศร้าแพ้พี่น้อง นี่กันเดือนปลายๆเก้าขาเดือนที่สอง อืม
เดี๋ยวไปเอาเสียมไปเดี๋ยวไป
เอาเสียมาให้ลุงหน่อยไปฮัม ลุงสิขุดลักแปลงหัวนี่ไว้ ไปแล้วแหละง่วนตั้งทนได้หมู่ เฮ้ยเจ้าให้ข่อยต้มอึ่งฮะเจ้าก็สิให้ข่อยต้มให้บ่
ไม่ใช่เสียม
ไปเอาอยู่พู
น่ะน่ะเสียม
แล้วเบิ่งอึ่ง
น่ะนี่เสียมน่ะนี่เสียม
ข้าวมาหาข้าวสิมาข่อยเฮ็ดข่อยเฮ็ดบ่ได้ได้ได้ ถมจนสิบ่มีน้ำลายสิถมล่ะ ตัวนี้ก็เฮ็ดหัวอีกได้พี่น้อง บัดยามดำนาเขาก็เอางัวขึ้นมาผูก อันนี้คือโคกงัวบ่อนผูกเวลาดำนา เบิดอัน พวก โอ้ยไปหาเสียมตัวนั้นดีๆ มันนั่นก็ได้ผูกขี่มันใส่ไหนา บัดยามนี้บัดยามดำนาบ่มีบ่อนผูกแล้วขึ้นมาผูกอยู่คอก ภาพเก่าๆกับอดเบิ่งอดชมไปเด้อพี่น้อง <laughs> บอกไว้ก่อนแหละเนาะ นี่คือฝนสิมาอีกนี่แหละ อะไรอีเมยังบ่สวยเขาอยู่บ่วะอืม เดี๋ยวยังไปหา แต่งปลาเขาให้พ่อยังแต่งบ่ได้พี่น้องเออแล้วสวยแหละ หมากสไลด์ ขีดเบิ่งว่าเบิ่งดูสภาพหัว เอาไปให้ลาวโลดเสียมตัวบังคับเอานะ เบิด เออมันยังหาอยู่ เสียมจักไปใส่บ่เห็น อ้าควายจิโร่ หมากมะละพี่น้อง เป็นเบิดแหล่งเบิดผลนี่หลีรอ สืบต่อฤดูผลในตัวหล่นก็ขึ้นมาต่ออีก อันนี้ก็ผักเสริม ต้นหมากเพชรกับบัไว้แบ่เขาพี่น้อง หัวสำนี้มันกระดองขวามเทิงพอ นะบ่มีแหงมาเสียหยาเฮ้ยมีแตน มาละอยากแกงอันเห็ดปวกใส่อัน ใบอันนี้แหละใบผักสไลด์นี่ คือสิแสบว่ะ เฮ้ยมีแตน เดี๋ยวแตนสิตอดเห็นบ่ แกงเห็ดปวกดอก ใหญ่ๆตีนใหญ่ๆ หวานลงจ่วยๆ คันกินข้าวเหนียวกะ <coughs> ขมปากกินยังกะขม กินของหวานกะเป็นขม คันกินข้าวเข้าไปนะ แล้วก็กินบ่แซ่บจักดี อันน่ะ หมักสุกมันพี่น้อง หมักดิบมันก็ถ้าแม่เขามาเก็บไว้ เอามือให้อันพายุบ้านเขายังเหมือนบ่ พวกเราบ่ได้ค่อยกินได้ พวกเราบ่ได้ค่อยกิน คันบ่มีแนวแกงใส่แล้วก็ ปะนี่แหละ อำลาพระเจ้าอ้ายิงแม่ยังบ่ได้สวยขาวยังขึ้นอายทวนๆอยู่ไปไกลบ่ได้ดอกพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เขาสิไปปลูกมันมื้อนี้ คันมีแห้งก็สิขี่รถไปถ่ายคลิปเขา บ่เน็บนำเขาแหละเฮ็ดบ่ได้แหละ มีสิมีแต่ขี่สิขี่รถไปถ่ายคลิป พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ